สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแอนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์ราคาเบาๆ ราคาย่อมๆนะครับผม เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผมคูโบต้านะ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดในดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาผานหรือโรตารี่ก็ได้ครับผม คันนี้เป็นรถไล่นะครับผม อย่างสวยๆแบบใสๆนะครับ <coughs> อย่างหลังยังสวยๆอยู่นะครับผม ถ้าใครมองหารถไถ ราคาเบาๆย่อมๆนะครับผมคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผม อันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะ ไม่หอนด้วยครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องและดูการขับเคลื่อนนะครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ไม่หอนไม่เก่งนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี เดินนิ่มๆ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม <coughs> ราคาย่อมเยาครับ เบาๆจับต้องได้ <coughs> ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พูดคุยราคาต่อรองก็ได้ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งครับผม ศูนย์เก้าแปดหกสองสามสองสามสี่สอง นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจยังไงครับผม ทักเพจร้านติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นมาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ